นะคะ ต้องระวังกันหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะ แต่อยู่เวียดนามนี่เข้าห้องน้ำเขาบ่อายเด้ค่ะ เขาบอกว่าลงข้างทางก็ได้เนาะเจ้า เพียงแต่หลับตาก็บ่เห็นคนอื่นแล้วเพิ่นว่า ลงไปปุ๊บหลับตาพ่อเนาะหรือบอกก็เอาอันอิหยังก็เจียนหนังสือพิมพ์ปิดหน้าไว้พ่อเนาะเจ้าทั้งลุ่มบ่เป็นหยังเนาะเขาบ่จื้อหน้าเนาะเจ้า <laughs> นะคะ เพิ่นกะเข้าห้องน้ำแบบอยู่เวียดนามเนาะอยู่ชาวเวียดนามเวลามาลาวนี่คือบ่มีห้องน้ำเด้ อันนั่งรถมาไกลเนาะแต่เว่บางที่มาแต่ดานังเนาะมันจะมีรถโดยสารดานังเวียงจันทน์ อ่าเวเวียงจันทน์เนาะเจ้าเพราะว่าจะมีรถโดยสารระหว่างประเทศไปทางภาคเหนือของลาวเนาะเพิ่นก็เข้าห้องน้ำตามธรรมชาติที่เขาเห็นเนี่ยแหละค่ะข้างทางเลยเนาะ ถ้าว่านักๆก็เข้าไปเลิกๆเนาะเจ้า ถือไม้ไปนำเด้อเออไปไล่งูไล่หยังเนาะเจ้าเนาะเพราะว่าสัตว์อยู่ที่ลาวนี่คือยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะเจ้านะคะ นี่แหละค่ะห้วยที่เพิ่นใช้อาบน้ำกันนะเจ้า แต่ว่าแถวเขตนี้น่ะเป็นชนเผ่าเนาะส่วนหลายเพิ่นจะเว้าภาษาลาวเทิงผสมเวียดนาม โอ้แบกอะอ่าแบกกะหลายหลายแล้วนะช่วงนี้ เนี่ยล่ะเจ้า
ของท่านทั้งใส่เน็ตได้อยู่แต่
อันนี้เป็นห้วยสมูนนะหมู่บ้านสมูนเนี่ยล่ะเจ้า
เน็ตหายแล้ว เขาต้องใส่ใส่ซิมเก่าเลยเนาะ
ส่วนหลาย อยู่ในเขตแถวเทปนี้ทั้งหมดเลยที่เป็นชนเผ่า
กลับมาใส่ซิมเก่า
แต่ว่าปัจจุบันนี้กะ
บ่มีบ่มีบ่มี
คนลาวเริ่มมาอยู่หลายแล้วนี่นะเจ้า เห็นบ่เขาอาบน้ำเห็นบ่ค่ะ ทางด้านขวามือ ของคณะเมื่อกี้นี่นะเจ้า <laughs> ง่วงน้ำบ่ทันเลยเนาะ เจ้าว่าอ่าสังเกตมองใดมีห้วยแล้วแสดงว่าเป็นบ่อนอาบน้ำเขาหมดล่ะค่ะนะเจ้า ตอนสมัยอึ้งน้อยยังน้อยก็อาบน้ำตามห้วยนี่แหละค่ะเพราะว่าบ่มีน้ำบาดาลเนาะ วางวางประมาณ ประมาณเจ็ดแปดปี เจ็ดอายุได้เจ็ดแปดปีแล้วเจ้าอาบน้ำตามธรรมชาตินะเจ้า
ไหวแล้ว โอ้โทษครับโทษครับ
อันเข้าห้องน้ำบ่ค่ะ โอ้
มันไม่ไหวแล้วห้าร้อยไร่ก็ได้ สองร้อยไร่ก็ได้ ได้สองป๋องสามป๋องเลยได้แล้ว เดี๋ยวคนอื่นได้อันนั้นเสริม
ตื้อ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 ค่ะ
อันไหนเมาแล้วว่าตังกับ ว่าตังกับจิตจุดไปไหนตอนเนี้ย
ค่ะ เดี๋ยวถ้าลงตรงตรงนี้น่ะอ่า เขาบอกเขาบอกว่าถ้าถ้าชาวบ้านแถวนี้เขาเห็นของของเราเดี๋ยวเขาจะเอาเป็นผัวนะคะ <laughs> ต้องอันต้องต้องพ้นหมู่บ้านก่อนหน่อยนึงเด้อจ้า
จะลงกันหมดนะ อ๋อโยรีบลงไปเลย เดี๋ยวแบบเดี๋ยวหนุ่มๆในรถนี่จะวิ่งลงกัน จะวิ่งชมห้าร้อยไร่กันค่ะตรงนั้นเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันเลยโค้งก่อนเด้อค่ะเนาะ ได้
ผมหลาย ลงเขา อันตราย
อันอีกนิดนึง
อึ่งน้อยพาลงอ่าบานาฮิลบานาน่าฮิล
เอาเอาขวดไหมคะ
แถวบานาน่าฮิลแถวนี้ก็ได้
ค่ะค่ะ อัน เนี่ยค่ะเข้าเข้าตรงซอกมุมนี้เลยเด้อค่ะเด้อตรงตรงหนทางเนี่ยค่ะ
พอพอได้ยินว่าพอได้ยินว่าเขาจะเอาเป็นผัว
ลงเลย
ไปแม่กำนันไปเหี่ยว
ค่ะถ้าท่านใดที่อดอั้นบ่ไหวมาเลยเด้อจ้า
ปวดน้อยๆก็เฝ้าไป ปวดเล็กปวดน้อยนะเอาโลด ไปปวดน้อยๆก็โอ้ย
มันสำคัญตรงตรงที่จะเป็นผัวนี่แหละ โอ้ ไปหมดเลยไปหมดเลย
ค่ะใช้บริการห้าร้อยไร่นะคะ ถ้าอีกร้อยห้าสิบกิโลเราจะใช้บริการปี้ห้าบาท
อ่า
ค่ะค่ะ
บ่ต้องปวดน้อยๆก็ไปไป บ่ต้องย่านว่าเขาว่า
อ๋อ ลืมลืมลืมบอกว่าให้ลงบอลหมู่บ้านเนาะ จ้ะ
<laughs>
ไล่สดกำนันไปไล่สด
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์แล้ว
ไล่สดสมปวดเหี่ยว
อ๋อเขาเลยอยากอันแถวนี้บ่มีอันปลอดภัยหมู่บ้านค่ะ
ไม่มีเน็ตแล้ว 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 ไม่มีเน็ตแล้วนี่
ซูเปอร์ก็อยากได้เมียแถวนี้เหมือนกันค่ะเพิ่นว่าอยากได้เมียลาวเพิ่นว่าลงก่อนเพิ่นว่า
ไม่มีโอ้ เพื่อนอ่ะ อันใกล้ซื้ออย่างนี่แนะนำตัวและบอก
ป้าแสดงว่ามือมานี่รับเป็นว่าอ้าย
เฮ้ย <laughs> บอมือกลับนี่แหล้วนี่
เจ้า มือมานี่มานำกันอยู่บ่ค่ะ
มาหลับ
บ่มาครับ เจ้าซื้ออึ้งน้อยเจ้า
อึ้งน้อยอึ้งน้อยอึ้งน้อย
เจ้าคนขี้หายผู้เก่านี่ล่ะเจ้า
อึ้งน้อยคนงาม
น้อยอึ้งหน่อยบ่ได้น้อยเด้อ
เจ้าบ่ได้น้อยคือซื้อเด้อจ้าเด้อ
ว้าว
โอ้มีแต่มักกำแย่บ่ค่ะอัน
แย่ได้ไหมได้ไหม
อึ้งน้อยก็บ่ฮู้ว่ามองใดมีหมักตำแย่บ่มีหมักตำแย่นะจ๊ะเนาะ อันกะตะไคร้เนี่ยก็ยังบ่มีน้ำเล็บอันน้ำค่อยงูเนาะค่ะ ฮู้อยู่บ่เจ้า น้ำค่อยงูมันเป็นอันยาวๆแล้วมันมีเกล็ดเกล็ดอันเวลามันเข้าไปแล้วมันสิเกาะ
อ๋อบ้านเฮามีอยู่บ้านเฮา
อันเขาเอิ้นน้ำค่อยงูอะค่ะ แม่นฮู้บ่ค่ะทางพุ่นเอิ้นคือกันบ่
ได้ไหมได้ไหม
คือกันเนาะ
มันจะแหลมๆออกไป
เขาเอิ้นว่าต้นอันต้นค่อยงูไหมมันเป็นหนามดอก
มีตะเกียบนี่แหละ
มันเป็นอันต้นยาวๆเป็นเครือแล้วมันจะมีหนามกลมๆอยู่เขาเอิ้นว่าค่อยงู
อ่าพอแล้ว
อ่ะอ่ะ
เป็นรวงทำไม
คล้ายๆกับรวงข้าวอ่ะ แต่ว่า
เจ้ายังค่ะยังค่ะ ยังองค์